สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยูโนสิทธิ์ของหนึ่งครับ ทางร้านรับสั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็ตัวนี้มีขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ในไทยไม่มีนะครับ pre-order นะครับ สามสิบ วันบวกลบนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ ลูกค้าซื้อ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมรับสั่งญี่ปุ่นนะ ในราคาชิปปิ้งนะ rate ศูนย์จุดสาม บวก แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ถูกมากนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เยนนะครับ ตัวนี้เหลือ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ มีเชือกให้สองสีเลยนะครับ ลายโค้กมีสองสีนะ มีสีขาวแดงกับขาวดำนะครับ ตอนนี้ราคาลดแล้วนะครับที่ญี่ปุ่นนะ แต่ไม่ค่อยมีไซส์นะ เหลือแค่ สองพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับ อ่า ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ หรือดูเว็บไซต์เองได้นะครับ converse dot co dot jp นะครับ แล้วสั่งกับเราได้เลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจรุ่นไหนทักมาหาได้เลยนะครับ สินค้าพวกนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็ของแท้ไม่ผลิตเรื่อยๆนะ ตอนนี้ลดราคาเยอะเลยนะครับ สนใจทักมานะครับ เหลือแต่ไซส์เล็กนะ ไซส์กลางๆนะครับ ไซส์ใหญ่ไม่มีแล้ว อ่า ร้านกรนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ